ครับนี่ครับสวัสดีตอนเช้าครับอยู่ ยโสครับมายามบ้านยโสครับ นี่พี่ เราจะไปเก็บเห็ดนำเพิ่นวันตื่นบ่ทัน นี่มาเบิ่งเห็ดเพิ่นไปเก็บมาครับ เพิ่นให้มาล้างเห็ดว่าหั่น ตื่นมาล้างเห็ดนั่นจักมีเห็ดหยังโอ้เห็ดปวกคือขาใหญ่แท้ครับนี่ นี่เพิ่นไปเก็บมามื้อ ไปแต่ดึกมั้งไปแต่ช่วงตีห้ามั้ง เพิ่นไปแต่จักโมงล่ะมื้อเช้า นะครับ เบิ่งสายไฟเบิ่งสายไฟ ตื่นขึ้นมา นอนอยู่ เพิ่นบอกมาล้างเห็ดว่านะครับนี่ครับอยู่บ้านมันอยู่ใกล้ป่าครับ หากินง่ายเห็ด เห็ดหยังนี่นี่เห็ดไข่มั้งนี่ นี่เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดผู้ใด นี่ดอกดอกบานมันเห็ดไข่ เห็ดไข่นี่ก็เอาไป จี่เอาไปแกงแซ่บ นี่ก็เห็ดไข่ เห็ดไข่หนุ่ม เห็ดไข่จูม เห็ดไข่ครับ แซ่บ นี่เห็ดปวกแล้วสุดยอดเลย สุดยอดเห็ดเลยนี่เห็ดปวกนะ เห็ดโคลนเห็ดปวก ดินยัง ติดขาอยู่ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเพิ่นก็ไปหาซุมื้อครับ เขาเจ้า อยู่แถวนี้เขาเจ้ากินจนเบื่อแล้วนี่มันเห็ดหยังมัน เห็ดหยังว่า คือสิบ่แม่นเห็ดน้ำหมากดอก เห็ดหยังล่ะบ่รู้อันนี้ นี่ล่ะนี่เขาว่าของแซ่บอะ นี่นี่คือเห็ดโลกโงกนะ เห็ดโลกโงกครับเนี่ยเห็ดโลกโงกเหลืองเห็ดโลกโงกขาว ไข่มัน ไข่ มันคือหาเห็นบ่ ไปกลางคืนนะครับเอาไฟไปไต่เอา นี่ไปแต่เช้าๆตอนแรกว่าสิตื่นให้มันทันเพิ่นว่า ว่าสิไปหานำเพิ่น ตื่นบ่ทัน เห็ดไข่ เห็ดไข่นี่แพงเด้อครับนี่ผม ไปถามอยู่สกลเมื่อกี้ผมไปสกลมานะโลละแปดร้อยบาท เห็ดไข่ เห็ดไข่โลนึงนะโลละแปดร้อยนี่บ่มันสิได้ประมาณโลนึงมั้งนี่ โลหรือโลกว่าล่ะ แต่อยู่นี่เขาเจ้าขายกันจักบาทบ่รู้สองร้อยมั้งสองร้อยหรือบ่เกินสามร้อย อืมเห็ดปวกคือกันครับ มื้ออื่นถ้าตื่นทันก็สิไปหานำเพิ่นอยู่ นี่หา หายามมื้อเช้าเด้อครับนะ ดึกๆแหน่หน่อยหนึ่งช่วงตีห้าละมั้ง อืมช่วงกลางเว็นก็มี กลางเว็นเขาก็ไปหากันคือกันผู้ใดเขาดูนะครับ เห็ดบ้านเราของกินบ้านเราครับบ่อึดครับบ่อึดอาหารป่า อาหารป่าธรรมชาติ ไทย <laughs> บ้าน บ้านเพิ่นบ่มีเบิ่ง ยากครับ แต่ผมกินแล้วบ่ค่อยอยู่ท้องปานใดมันบ่มีเลือด กินบ่ค่อยอยู่ท้อง เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิก้อยเห็ดเผิ้งกิน เว้ยก้อยเห็ดปวกกิน เห็ดปวกมาก้อยอยู่เมื่อวานนี่แกงแล้ว เมื่อวานนี่มาฮอดก็กินแล้วแกงเห็ดปวกเดี๋ยวสิก้อยกินนะครับของกินกินบ้านเราครับที่ยโสธรครับ มายามบ้านครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิลองไปเก็บนำเพิ่นเบิ่งสิตื่นทันบ่ แต่กลางเว็นบ่ไปฮ้อน
ดินออกแช่น้ำสองน้ำ
จักน้ำก่อ
สองน้ำยืนออก
สองน้ำ ครับเดี๋ยว ล้างเห็ดครับล้างเห็ด ล้างเห็ดก่อน
แยกเห็ดให้ค่ะ
ครับล้างเห็ดล้างเห็ด ล้างเห็ดปวกล้างเห็ดปวก โอ้ยล้างเป็นบ่เนาะ ล้างแล้วน้ำแรก น้ำแรกเดี๋ยวล้างน้ำสองมานะ
เห็ดไข่เริ่มออกแล้ว
บ่นี่ ขี้มันก็เอาไปเอาไปคืนป่าบ่นี่
อืม
ฮะ
คืนสู่ธรรมชาติ
นี่ขี้ ขี้เห็ดปวกขี้ดิน
ขี้ดินขาโคลนมัน
เอาไปเอาไปปล่อยป่าคือเก่าจั่งสิมีเชื้อมันสิได้กิน
นี่เห็ดอะไรอ่ะ
ปีหน้า เห็ดไข่ล้าง เดี๋ยวล้างน้ำสองครับ น้ำที่สอง ล้างผ่านไปแล้วน้ำหนึ่ง นี่เดี๋ยวล้างน้ำที่สองครับล้างน้ำที่สองได้ป่ะเนี่ย เห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดละโงก นี่เห็ดไข่เห็ดผู้ใด เห็ดไข่สามเห็ดครับ สามเห็ดที่มีชื่อเสียงอยู่แถวบ้านครับ เห็ดไข่ เห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดปวกชื่อเสียง สูสี ชื่อเสียงดีอยู่เห็ดปวก กับเห็ดละโงกเนี่ยสูสีกัน เห็ดโลกโงกสูสีกัน
เห็ดละ
เห็ดไข่เนี่ยเป็นรองนิดหน่อย เห็ดไข่เทียบฟอร์มกัน
เห็ดแช่ แช่ไว้ก่อน
Tingtour Muaythai จะมาเทียบฟอร์มเห็ดนะครับวันนี้ ว่าเห็ดอันไหนชื่อเสียงดีกว่ากัน
นี่หลายประเภท
ไอ้นี่มีมีเห็ดปวกครับเห็ดปวกเห็ดปวกนี่ชื่อเสียงดีกว่า แต่ก็คู่คี่ครับกับเห็ดโลกโงก คู่คี่กันนะครับกับเห็ดโลกโงก ใกล้เคียงราคาใกล้เคียงคู่นี้เทียบฟอร์มกัน
อันนี้ อันนี้โลละร้อย
อันนี้
โลละร้อย
เป็นรองนิดหน่อยแต่อร่อยครับเห็ดไข่นี่เห็ดไข่เห็ดผู้ใด
เป็นรอง โลร้อยสองร้อย
หน้าเสือเป็นรองนิดหน่อยแต่อร่อยอืมเพราะว่าฉันยังไม่ถึงวิจารณ์เห็ดครับอันนี้ฉันยังไม่ถึงฉันยังไม่ถึงเห็ดลกโงกเห็ดลกโงกกับเห็ดปวกอืมเห็ดปวกจะได้เปรียบนิดหน่อยชื่อเสียงการผ่านชื่อเสียงดีเกียรติดีเกียรติดีเห็ดปวกเห็ดโคน
ฟองนั่น
แตงคือหอมเป็นตะวันเหรอ
อิหยัง
แต่มันแตกแล้ว
หอมเป็นตะวัน
ปาดปาดทำไม
เดี๋ยว
เจ้าก็บ่ให้บ้านอื่นเขาเก็บกัน
มาอยู่ตอนนี้เพิ่นบ่ได้เข้าเวร
นะ
เฮ็ดบ่ทันหลายเพิ่นบ่ทันได้เข้าเวร
เห็ดตอนไหนมันหลายบัดนี้
นี่จักหน่อยนี่ฝนตกแล้วนี่
กรกฎาเนี่ย
บ่
มิ
เอ้าตอนนี้
นี่นี่
ถุนา
มันเพิ่งออกบ่
เออนี่หัวมันนี่
นี่มันฮอกก็ออกในเฮ็ดปวกบาดนี้เฮ็ดไข่สิออกได้บาดนี้
โอ้ยส่วนกับเจ้ามาเก็บเลย
มาโลด
ฮะส่วนทางทางสกลมาเก็บได้ไหม
นี่สอง
มาแต่
ฮะ
น้ำตัวละมาเด้
ฮะ
โอ้
<coughs> มาตอนนี้ก็ได้กินอยู่บ่
พอ ได้กินแต่ว่ามันก็อึดเราก็ได้กินอยู่ดอกแต่ก็อึดอยู่จักหน่อยเฮ็ดไข่มันจั่งสิมันนั่นนี่ถ้ามันร้อนฝนตกแล้วจั่งสิถ้ามันร้อนนี่โอ๊ยทนกินบ่
ฮะ นั่งรถ มามาก็บ่อยู่คือสิเพิ่นบ่ได้เก็บดอกบ่มีผู้รู้จัก
เออ
สามารถเข้ามาเที่ยวเดี๋ยวไปเก็บ
อืม
เออถ้ามาจั่งซี้นั่นไป
ลองเก็บมา
ปีหน้าปีหน้าจั่งมาปีหน้าจั่งมาเด้อ
ปีหน้าแล้วจังมา
อืม
ผู้ใดสิมาเก็บเห็ดมาได้อยู่
เดี๋ยวไปรับ <laughs> มารับมาเที่ยวยโสจะ
มาเอามาเอาบุญแล้วก็
มาบุญ
มาเก็บเห็ดพร้อมมันสิได้อยู่นี่ยามนี่มันออกอยู่แล้วล่ะเฮ็ดหยังก็ได้กิน
อืม
เออ
อยู่
อืมล้างจักน้ำนี่
สามหนึ่ง
สองสามน้ำมันก็ยังแหดคือเก่าดอกเพราะว่ามันอันนี้นี่นี่มันเข้าร่องจั่งซี้เรา
อืม
เออ
หมดเอาออกก็แล้วนี่เกาแล้วเกาอีก
ไอ้มุนๆมันก็เอาไปเฮ็ดกินบ่ได้เด้อบัดนี้
ได
ได้คือ้กัน
บ่นี่มุนๆนี่
ได้เขาก็เศร้าไปเนาะ
ได้นี่เด้
ซาวแล้วเอาไปใส่แกงน่ะ
เออนี่เราก็ล้างรูปไปจั่งซี้แล้วนี่
อืม
โอ้ยเอามาใส่อีกเพราะใหญ่หน่อยโพด
ผักคา
พัก
ไปเอามาสู่ยอดนั่น
พักไอ้นี่
มาแกงใส่เห็ดนะ
มันหน่อยโพดอีหลีเด้อคันแวบลงนี่เจ้าหน่อยเดียวหันเด้คือว่าอีตูนเด้
มัน มันหยอดมัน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 หยอดน้อยหลายดึงมาไว้ฟังเฮามันละ
กระตัดให้มันแตกถึงกัน
บ่อยู่ฝั่งเขาหรือฝั่งเฮาล่ะ
มัน มันล่ามไปอยู่หัวเพี้ย
นั่นล่ะอยู่น้ำหัวยากใส่น้ำหัว
นี่บ่ นี่บ่ แนวแกงใส่เห็ดนะ
ออมใส่อันนี้
ออมใส่กู
ออมใส่กบสิออมใส่กบ
ฮะ ผักหยังผักไส้
ผักผักยอดบักบวบ
บวบ
อ๋อ อ๋อผมว่าอ้อมกบอีกอ้อนี่เบิ่งเห็ดกัน
เดี๋ยวมาออมกบ
ที่พระเจ้าบ่เคยเห็นเห็ดก็เบิ่งเอา
เอาเบิ่งรถ ล้างแล้วจบๆจัง
บ้านเขาเจ้าบ่มีให้เขาเจ้าเบิ่ง
ล้างนะ
ล้างเฮ็ดมึงไงพอยังไหมได้บ่
ที่ได้ยังเมื่อคืนนี่เอามาให้มันล้างเอาลวกไปกรุงเทพ
เออ
มา
มาแต่ตีสามตอนแรกก็ไปตีสองตีสาม
ไปตีสี่ นี่คือจะหนึ่ง
นี่นี่อ่ะ
อันนี้คือมันล่าง
ตีคนได้ล่างเนาะ
พวกเซียนเห็ดนี่ครับมีแต่เซียนเห็ดเลย
โอ้เหนียว
ทุกไปตีสองไปกันสองคน
ตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวไปที่ในซอยซอยขึ้นเดียวได้ไปว่ามันนาคาไม่ใช่ของ
เซียนเห็ด เซียนเห็ดบ้านอยู่ติดดง
ดีบอก
อืม
เออขึ้นมือละสามรอบเนี่ยเดี๋ยวกินข้าวเราไปอีกเลย
เซียนเห็ดเซียนเห็ด
แม่ น่าจะพ่อครับผมนี่
ดงอุ้ย
ได้เบิดละ
พวกนั้นสิเอาแมวไปเฮ็ดมันเอ้ยไปตัดไหม
โอ้ไปตัดไหนกับไปตัวพวกน่ะ
นี่บ่ลุงไหมหามานะ
เออ
เออ
หน่อยหนึง
มือขึ้นใดมือขึ้นนี่สิได้หยังอะ
ลุงไหม
เปียกฝน
มันมันบ่หมานกับบ่ได้เด้บ่แม่นว่าสิได้สู่คนเด้เยิน
ผู้ประมาณ
กะว่าบ่ต้องเอาไปขายดอกหันไปลวกไปกรุงเทพ
อืม
ผู้ประมาณ
ผู้บ่หมานกับบ่ได้
บ่ได้
เก็บเบิดมือกับบ่ได้ผู้บ่หมานนั่น
นี่มัดมือกับบ่ได้
อืม
คันมือมานน่ะมันสักลากซื้ออยู่
เออมือมือหมานมันยืนอยู่หมู่ละสิบพุ่น
ประมาณก็ว่าได้
มันก็คุณแต่พวกนั้นเขาก็สิไปเอาแมวไปซักไหม นั้นไหม
เราก็ได้
เออข่อยก็แล้วมั่วแล้วมั่วแล้วหยังพุ่นน่ะนี่ขึ้นไปไม่รอมนั่น
เออ
เห็ดปวกโลจักบาทล่ะปะ
ดี
เฮ็ดมันอ้างว่า
โลละสองร้อยอยู่บ้านเฮา
เห็ดปวกนะ ฮะ
เฮ็ดปอกให้โลกนี่
อืม
บ่อันพ่อค้าเขาซื้อพ่อค้าเขาซื้อ
เฮ็ดไข่นี่
พ่อค้าอันนี้คือภาษา
พอค้าซื้อเด้
ฮะ
ซื้อ
พ่อค้า
พอค้ารับซื้อเด้
พ่อค้ารับซื้อ
บ่ เฮาขายนี่ล่ะ
เออสองร้อยกับ
เฮาขาย
เอาราคา
ดง
ผู้ลางคน
เฮาขายนี่ล่ะเฮาขายให้พ่อค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอง
เอาขายกระสอบละ
บางคนก็สอง
ร้อย
เฮาขาย
สิบบาท
ร้อยห้าสิบสามร้อยแล้วแต่ผู้สิว่าได้
บ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีตีมือนั่นมันได้มาสามกิโลโลละสามร้อย
แล้วแต่ตลาด
มันขายน่ะคุ้มนั่นเด้คุ้มนั่นกินเด้
มันขายโลละห้าร้อยมันก็ขายเฮ็ดพอนั่นแล้วแต่ว่าว่าคันผู้ผู้อยากก็คือซื้อมันผู้บ่
เออ
อืม
อยากก็บ่ซื้อ
ราคาพอค้ามาซื้อนี่
พอซื้อพ่อค้านั่นซื้อสองร้อยเท่านั้นแล้วแต่
สองร้อย
เห็ดละโงก
สิอยากขาย
เฮ็ดละโงกกะสองเฮ็ดปัวกะสองเฮ็ดไข่กะจูมจูมมันกะ
ราคาเดียวกัน
หมายถึงว่าขายให้ไท
สองร้อย
อ๋อคันเฮ็ดนี่เห็ดไข่คันจูมนี่นะ
บ้านนั่นแล้วแต่สิขาย
เออแต่จูมมันเฉพาะจูมสองร้อยคือกันแต่ว่าคันบานนี่แล้วแต่เขาสิให้
ห้าสิบบาท
อ๋อ
ห้าสิบ
<coughs> บ่เกินห้าสิบ
เบิดแห้งห้าสิบบาทคือสตาร์ทห้าสิบบาทดอก
อืม แต่แต่เห็ดปวกนี่ก็จูมก็สองร้อยเห็ดละโงกจูมสองร้อย
เออ
อ๋อ
เฮ็ดไข่จูมกะสองร้อย
แต่ว่าถ้าเฮาขายเองนั่นสามร้อยสองร้อย
อ๋อ
เออ
ห้าสิบ
แล้วแต่บา
เออ
แล้วแต่สิว่า
แล้วแต่ผู้อยาก
เออ
แต่ว่าพ่อค้าบ่ขายมันก็บ่บ่ว่ามันบ่มันบ่ซื้อ
มันมันมันเฮ็ดมันหลายมันก็บ่เงินเท่าคือกัน
อืมพวกเก็บขายน่ะ
อืมเห็ดหลายเห็ดหลายอยู่แถวบ้านเห็ดหลาย
แต่ว่าสันเฮ็ดหน่อยๆนะเฮามาสตาร์ทสามร้อยแล้ว
แสดงว่าเฮ็ดแสดงว่าเฮ็ดไข่มีเริ่มสิมีแล้วแม่นบ่ล่ะ
เห็ดหลาย
มีเริ่มมีแล้วแต่
คัน
เอาซั้น
ว่า
มันเอามานี่ยะเนนบ่
เออ
ว่าซั้นเห็ดเห็ดไข่
เออได้ เห็นบักต้อมว่า
เฮ็ดไข่นี่ยืนยืนตรงเลยสะสองร้อยจุ๋ม
โอ้เห็ด
เห็น
เห็ดไข่จูมเห็ดลูกโงกจูมเห็ดปวกจูมราคาเกรดเดียวกันเด้อฮะ
สองร้อย แม่นเขารับซื้อ
พ่อค้าซื้อเกรด
สองร้อย
ราคาเกรดเดียวกัน
เดียว
อ๋อ ก็ซั่นมันก็ชั้นเดียวกันเทียบชั้นเกรดมวยก็คือกันมันก็ส่ำกันเบิดแล้ว
แต่เฮามา บาทนี่คันเฮามาขายเองแล้วแต่เฮาสิเว้า
อืมเกรดเดียวกัน
เออบ่เกินสามร้อย
เห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดลูกโงก
อืม
เพราะว่าเขาเจ้าว่ากีมันหลายหลายว่ะกีกีหน่อยว่ะ
เห็ดปวก อืม
ดีหน่อยเฮ็ด
อันใดเห็ดเห็ดใดแซ่บกว่ากันป้า
แล้วแต่ผู้มักปล่อยน้ำข้นมักเฮ็ดละโงก
บ่ เออเห็ดลูกโงก
ผู้ลองผู้ผู้ตลาดนี่เขาสิมักเฮ็ดไข่
อืม
เห็ดไข่ส่วนมากเขาไปแกงหรือไปนั่น
พุ่นพุ่นพุ่น
ไปปน
เทิงปนเทิง
ไปป่น
ย่างปน
แกง ที่นี่เขาทาง
เทิงแจ่ว
ทางบ้านข่อยแพงกว่าเฮ็ด
ทางกาฬสินธุ์ทางหยังไปพุ่นนี่นี่เฮ็
แพงกว่าสู้เฮ็ดอีกอยู่นี่
แพงก็สู่เฮ็ดเฮ็
ดไข่นี่
นี่ว่ะ
ดไข่นั่นเพราะว่าพวกกัน
บ่ มันหายาก
อืม
ลูกค้าเขากิน
อืม
กินดี
ดีกว่าอันนี้
ล้างก็ง่าย
อ่า
เพราะว่าเฮ็ดละโงกเฮ็ดป
กว่า
อืม
วกนี่เขาสิย้านยาเขาสิย้าน
มันมันเวลาล้างมันดิ้นง่ายมันออกง่ายมันบ่เปื่อย
แต่เดี๋ยวอันอันที่
ว่า
กูเอาอันเห็ดหลังปวก
อ่า
มามันหลายก็จังสิเอาเมื่อวานจังสิซื้อเมื่อวาน
ไปให้อันแม่หน้าแม่นบ่ อันเพิ่นไม่หมอว่า
อืม
อันเห็ดน่ะมันก็มีแต่เขาบ่กล้ากินเขาย่านเป็นเห็ดอยู่ป่าอยู่ค่าว่าซั่น
คันคันคันแดดนี่ เฮ็ดไข่อื้อเลยล่ะ
แม่นเฮ็ดอยู่ป่ามันเขาเขาฉีดยา
นะ